สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนนะครับผม มาอยู่กับบ่าวต๋อย กกอกครับผมพ่อแม่พี่น้อง มาอยู่กับเจ้าโชคดีครับผมเจ้าโชคดีนี่โอ้มันหะวากวากคำเมื่อคืนเลย หะวากวาก ตอนนี้มาอยู่เศร้าๆแล้วครับผม เมื่อคืนนี้เกือบตายครับผมเจ้าโชคดี จ้างเป็นเผลอทั้งเงี้ยวทั้ง ทั้งเงี้ยวทั้งหะ ไม่รู้มันเป็นอะไรผมพ่อแม่พี่น้องนะ ทั้งอ้วกทั้งเยี่ยวทั้งอะไรไม่รู้มันเป็นอะไรของเขา เขาอยากกัดนะกัดพ่อนะอยากกัดอยากกัดไม่รู้เป็นอะไรของเขา อืมเขาจ้องเขม็งแล้วพ่อแม่พี่น้องเขาจ้องเขม็งแล้ว โอ้โห กัดแล้วพ่อแม่พี่น้อง เขาอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวพ่อไปขายทุเรียนก่อนพ่อแม่พี่น้อง อืม ไปขายทุเรียนขายอะไรก่อน เขาละเขาละเขามองแล้วเขามองแล้ว หวัดดีคุณพ่อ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  อืม หวัดดีคุณพ่อหวัดดีคุณพ่อหวัดดีคุณพ่ออืม หวัดดีค่ะคุณพ่อหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ อืม เอาแล้วเขาอ้อนแล้วเขาอ้อนคุณพ่อแล้วเขาอ้อนเหลือเกินบอยน้องนะอ้อนเหลือเกิน อืม อืมเขาอ้อนสะดีสะโอ้ เขาอันนั่นเหลือเกินพ่อแม่พี่น้องนะ เชือกตัวนี้เขาแกะเองเลยนะพ่อแม่พี่น้องนะไม่ธรรมดานะเขาสามารถแกะเองได้ด้วยนะไม่ธรรมดานะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ คลิปนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ